สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทางไก่ทางไก่ทางไทยทางลาวเนาะค่ะเนาะมาอีกแล้วมาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วคนเก่าคนเดิมเนาะค่ะเนาะมาทักทายเว้านัวหัวม่วน อัปเดตพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะว่านิกไปไสเนาะคือมิดซีรีแต่ก่อนอื่นเนาะค่ะเนาะก่อนอื่น นิกก็สิมากราบ ยกมือกราบขอโทษเนาะค่ะเนาะขอโทษ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เฮ็ดให้เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็กราบขอบคุณ ทุกคำคอมเมนต์ทุกกำลังใจกราบขอบคุณในความห่วงใยในความคิดฮอดคิดถึง ที่ได้ส่งมาให้นิกเลิฟอีสานเนาะค่ะเนาะนิกก็ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ ขอโทษจากใจจริงที่ห่างหายไปบ่ได้ลงคลิปแล้วก็บ่ได้อัปเดตว่าเออไปจังไหนมาจังไหนเนาะอยู่ๆก็มิดซีรีไปเนาะค่ะนิกก็ได้มีโอกาสเข้าไปตอบคอมเมนต์เมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะกับมื้อเช้านี้ล่ะจ้าก็บ่ทันได้หมดเพราะว่านิกก็ทิ้งช่วงไปโดนเติบอยู่สำหรับนิกนี่โดนเติบเนาะค่ะเนาะจากคนที่แบบว่าเข้าใน YouTube ตลอดจังซี้แหมจ้านิกก็เลยกะขึ้นมาเว้าคลิปนี้กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคน ที่เฮ็ดให้เป็นห่วงว่าเอออยู่จังใดเป็นจังใดเนาะก็ขอบคุณแล้วก็ขอโทษในความรักความเมตตาความห่วงใยความคิดถึง ที่มีให้นิกเลิฟอีสานเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แล้วก็ Merry Christmas and Happy New Year ทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วก็แฟนคลับแฟนทุกสู่ทุกคนที่ได้เข้ามาผ่านมาพ้อคลิปนี้เบิ่งคลิปนี้นี่กะหวัดดีปีใหม่กับทุกท่านไว้เลยนะคะ แล้วก็ Have a Merry Christmas ช่วงนี้ ประเทศอังกฤษเขาก็เป็นเทศกาลคริสต์มาสกันเนาะค่ะกะเบิ่งการใส่เสื้อตอนนี้ถ้าเราออกไปไหนมาไหนเขาก็จะเห็นคนใส่เสื้อคริสต์มาสกันเนาะค่ะเป็นสัญลักษณ์กับต้นคริสต์มาสแต่วันนี้เป็นเขาเรียกว่าวัน Boxing Day พี่น้อง วันกินคริสต์มาสนั่นเมื่อวานนี้นี่กะบ่ได้เอามาถ่ายบ่ได้เฮ็ดคลิปอีหยังให้พี่น้องเบิ่งดอกค่ะ มันกะอ่าหลายสิ่งหลายอย่างเนาะที่นิกสิเว้าต่อไป แต่ว่าปกติของขวัญเขาก็จะแกะกันตามเมื่อวานนี้จ้ะบ้านนิกก็แกะแล้วสำหรับที่อยู่กันที่อังกฤษอันนี้สิยับให้เบิ่ง ที่เหลืออยู่นี่เป็นของลูกของหลานที่สิมาหามืออื่นเนาะค่ะเนาะมาจากสวีเดนเนาะ อันเนี้ย ก็พอลูกหลานมาถึงก็จะได้แกะกันเนาะค่ะของขวัญนี่อยากไปเบิ่ง ก็เลยปกติเขาก็แกะกันบางบ้านก็แกะวันนี้ก็มีหรือว่าแกะพรุ่งนี้เอ้ย แกะเมื่อวานนี่เนาะค่ะเนาะโอ้ยนี่ก็นี่แหละจ้าสาเหตุเว้าหลงหลงลืมลืม นี่ก็เลยสิมาอัปเดตให้พี่น้องฟังแล้วก็กราบขอโทษอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี จ๋าเข้าไปดูคอมเมนต์แล้วมี ความสุขมีความดีใจพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเป็นห่วงเป็นใยเขียนมาถามกันเนาะว่านิกเป็นจังใดไปใส นิกกะโอ้ยเนาะพี่น้องก็น่าจะเขียนในอิหยังก็โพสต์ชุมชนหรืออิหยังสินะบอกพี่บอกน้องเนาะแต่นิกกะคิดไปสองแง่แม่จ้าว่าเออพัดสิว่าอันนั้นอันนี้เนาะ ก็นี่ละมา มาฟังกันว่านิกหายไปใส่ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นรวมหมดเนาะค่ะเนาะรวมหมด <laughs> รวมมิตรอีกคือเก่านั่นล่ะคลิปของนิกอะนะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นชีวิตทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะ นิกกะบ่สำบายค่ะพี่น้อง เอฟ ซี จ๋านิกไม่สบายแต่ว่า คำว่าไม่สบายนี่นิกก็เคยพูดตั้งแต่ที่เข้ามาทำคลิปใหม่ๆแล้วเข้ามาทำ YouTube ใหม่ๆแล้วว่านิกมีโรคประจำตัว บัดที่นี่ ยามันขาดไปสามอาทิตย์พี่น้องบ่ได้กินยาสามอาทิตย์ก็อาจจะเป็นเพราะเราขาด ไม่ได้กินยาต่อเนื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เราพักผ่อนน้อยหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าโรคมันกำเริบนี่ก็บ่รู้เนาะอยู่ๆก็ เริ่มปวดหัวแล้วล่ะจ้าโรคของนี่ก็ไม่มีอะไรมากมายปวดหัว เวียนหัว นอนตื่นขึ้นบัดสิปวดมันก็ปวดจี๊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 ดเข่าพี่น้องคือจังคนเอาเข็มเป็นร้อยเป็นล้านดวงพุ่นละมาใส่หัวนี่ แล้วหลังจากนั้น นี่ก็ทั้งอ้วกเนาะค่ะเนาะทั้งอ้วกทั้งเข้าห้องน้ำนั่นล่ะพี่น้องมันก็ บ่ไหวบ่ไหวความดันก็เป็นแม่นบ่ล่ะโรคหัวใจ ก็สุดท้าย ไป emergency ก็คือไปคันแม่นบ้านเฮาก็ก็ emergency แหละเนาะพี่น้องแม่นบ่ ก็ได้ไปนอนอยู่โรงพยาบาลจ้าเข้าโรงพยาบาลไปสามมื้อสามคืน ออกมาก็มากินยาต่อนู่นนี่นั่นวันนี้แม้ถ้ายัง ก็ดีขึ้นก็บ่ถึงกับว่าร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องแต่ว่าพอ พอพอรู้สึกว่าเจ้าของมีเรี่ยวมีแรงจักหน่อยก็ คิดฮอดพี่น้องเนาะคิดฮอด เอฟ ซี ก็เลยก็เอาโทรศัพท์ เขามาเบิ่งข้อความเขามาเบิ่งคอมเมนต์โอ้ยบ่ได้บ่ได้ต้องลุกขึ้น ไปเฮ็ด ไปเว้า ไปจา หา เอฟ ซี หาแฟนคลับ มาบอกข่าวว่าเออหายดีเลย <laughs> ก็บ่หายดีดอกจ้าแต่ว่าก็กินยากินยารักษาต่อไปเนาะค่ะเนาะพี่น้อง กะ มาอยู่ต่างแดนพี่น้องมาอยู่ต่างแดนไกลพี่ไกลน้องยามเจ็บยามเป็น มันลำบาก มันท้อมันน้อยใจเด้พี่น้อง แต่ว่าหมอที่นี่พยาบาลที่นี่ เพิ่นก็ดูแลดีอยู่จ้ะแต่ยังไงมันก็ไม่เท่าอยู่บ้านเราหรอกเนาะพี่น้องห่มซึบลึบอันนี้ แต่ทุกวันนี้โลกวึบวับอยู่บ้านเฮาก็บ่ได้ไปเฝ้ากันหรอกเนาะแต่ว่าคันอยู่บ้านอยู่เรือน เฮาเจ็บเฮาเป็นเฮาเมื่อยเฮาล้าเฮาก็จะมี ผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดให้อยู่ให้กินเนาะ อันนี้นี่ก็อยู่กับลูกสองนอเขาก็ เฮ็ดส่ำเขาเฮ็ดได้นั่นจ้าอันใดเฮาคิดอยาก ลูกก็เฮ็ดบ่เป็นก็บ่ได้กินล่ะพี่น้องก็ บางบางเทื่อก็ลากสังขารใช้คำว่าลากสังขารเจ้าของมาเฮ็ดนั่นล่ะ ก็กินแล้วมันแซ่บบ่ห่าลางเทื่อก็บ่แซ่บแล้วคนบ่สำบายเนาะ นี่ก็เลยอัน เอามาเว้าให้ฟังเอามาอัปเดตเนาะค่ะเนาะที่ว่าเสียอัน <laughs> อิหยังก็หายห่างจากวงการไปบ่เห็นนิกลงคลิปบ่เห็นนิกโพสต์อิหยังโพสต์ชุมชนอิหยังก็บ่มีมิดซีรีอยู่ไปไสว่าสิว่าเนาะ ก็นี่แหละจ้ะก็บ่สำบายบ่สำบายก็ หวังว่าเนาะค่ะเนาะก็จะดีขึ้น อ่าอิหยังก็เพิ่นว่าขอให้ดีวันดีคืนเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้อาการป่วย หายวันหายคืนซั่นดอกเพิ่นว่าเนาะเพราะว่า นี่ก็ยังมีภาระที่ต้องดูแลก็คือแม่ที่แก่แล้วก็ป่วย แล้วลูกสองคนที่ยังวัยรุ่นอยู่นี้ก็ อยากให้เขาถึงฝั่งถึงฝาก็คือมีการมีงานทำ อ่าเป็นกิจจลักษณะดูแลตัวเองได้ก่อนเนาะแต่เฮาสิเป็นอีหยังไปก็ได้ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรห่วงพี่น้อง ก็แค่นั้นเนาะเพราะว่า อ่า นิกเองก็ มีแค่ลูกสาวสิบเจ็ดกับสิบเก้าที่ต้องห่วงลูกชายคนโตก็คือได้เว้าในหลายคลิปไปแล้วเขาก็เป็นฝั่งเป็นฝาซื้อบ้านซื้อซองของเขาอยู่นี่แล้ว งานการของเขาก็ มั่นคงทำงานในบริษัทที่ ที่ดี เพราะว่าเป็นบริษัทของ เจ้าของประเทศนี่แม่จ้าเนาะ นั่นละกะ หลายสิ่งหลายอย่างค่ะพี่น้องที่ห่างหายไปกันได้นอนคิดเนาะนอนคิดนอนนั่นโอ้ผ่านผ่านมา หนึ่งปีจะหมดปีอีกแล้วพี่น้องภายในหนึ่งปีนี่ ยายนิกเฮ็ดหยังได้แน่โอ้ยพี่น้องหมู่เจ้าเฮ็ดหยังได้แน่ปีหนึ่ง ข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่มีอิหยังเปลี่ยนแปลงเลยพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันวึบวับนั่นล่ะงานก็ยังไม่ได้ทำก็คือหลายๆคลิปงานก็บ่ได้เฮ็ดก็ ปีหนึ่งนี้ฟังดูเหมือนมันมันนานนะแต่มันไม่นานเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากสามีนิก เสียไปปีหนึ่งนี่ก็ปีกว่านี่ก็ ไม่ได้ทำอะไรค่ะก็อยู่บ้านใช้ชีวิตเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนช่วงซัมเมอร์ก็ปลูกผักปลูกหญ้าไปเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็ อยู่บ้านนี่ล่ะบ่ค่อยได้ไปไส โรงแรมก็บ่ได้เข้าเข้าแต่โรงบาลพี่น้องเอ้ย <laughs> คำว่าโรงแรมก็บ่ได้เข้าอย่าไปคิดทั่วทีปกับข่อยเด้อคำว่าโรงแรมบ่ได้เข้าก็คือว่ามันบ่ได้ไปเที่ยวบ่ได้ไป holiday ก็อยู่แต่บ้านกับบ่สำบายก็เข้าหาหมอแค่นั้น <laughs> เนาะค่ะเนาะแล้วบัดทีนี้นี่ก็จะมาเว้าให้อีกครั้งอีกให้ฟังต่อเนื่องเนาะค่ะเนาะจากที่คลิปที่ลงไปว่าเมียฝรั่งหลงทางตกมาดามตกสวรรค์นางฟ้าตกสวรรค์ก็ว่าไป แต่ในคลิปนี้นิกสิมาเว้าในการหลงทางชีวิตที่หลงทางของนิกต่อเนาะค่ะเนาะก็ถ้ามันฟังบ่ต่อเนื่องนิกก็ขอโทษเด้อค่ะพี่น้องนิกก็อยากจะเว้าภาพรวมบ่แม่นว่ามาเป็นท่อนๆจั่งซี้แหมสไตล์ใครสไตล์มันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อันแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนก็ฟังให้นิกได้เด้อจ้า <laughs> ก็การหลงทางของนิกในช่วงนั้นเนาะค่ะเนาะเราหลงทางไปในทางที่ดีค่ะพี่น้องนิกนี่ก็ขอบคุณขอบคุณประสบการณ์ขอบคุณเวลาในช่วงนั้นเนาะค่ะเนาะเป็นหยังวะตีเราหลงขึ้นไปเนี่ยพี่น้องตอนแรกเราหลงขึ้นไปจากชีวิตความเป็นอยู่ที่ตอนอยู่เรดดิ้งอยู่ลอนดอนเราก็ชีวิตแม่บ้านเลี้ยงลูกไปบ้านหมู่บ้านพวกงานการก็บ่ได้เฮ็ดเป็นกิจจลักษณะหรือว่าการออกไปอยู่ไปกินข้างนอกก็บ่ได้บ่ได้เป็นแบบนั้นแม่จ้าก็นิกสิว่าหลงเนาะหลงไป <laughs> พอขึ้นไปอยู่ทางสกอตแลนด์หรือว่าขึ้นไปอยู่ที่อ่าอาบดีนแล้วนี่พี่น้องเราหลงขึ้นไปแล้วนี่หลงเข้าไปในกลุ่มอ่าสังคมใหม่ๆแม่พี่น้องสังคมใหม่ๆบุคคลใหม่ๆอ่าแต่เราก็ต้องขอบคุณนี่ก็ต้องขอบคุณตัวเองขอบคุณในการหลงครั้งนี้ขอบคุณประสบการณ์ขอบคุณเวลาวันเวลาที่ทำให้นิกได้มีประสบการณ์ในสิ่งที่ถ้าไม่หลงไปถ้าไม่หลงไปก็คงอาจจะไม่มีโอกาสดีๆที่จะได้ทำที่จะได้เจอที่จะได้ไปใช้ชีวิตแบบนั้นเนาะค่ะเนาะเป็นหยังวะตีเขามาเรื่องจักเทียในย่ายนิกวะตีแต่ว่าโอ้ยพี่น้องนางเว้ายุงสีข้อกับมึนหยาบหยาบอยู่เนี่ยข้อมึนหยาบหยาบนี่ก็ได้มีโอกาสในการหลงทางที่ดีเนาะค่ะเนาะหลงเข้าไปหนึ่งอ่าเข้าไปใช้คำว่า society ก็ได้พี่น้องสังคมเนาะสังคมที่เจอเจอคนดีๆหน้าหน้าที่การงานดีอ่าเพราะว่านิกเปิดร้านนี่พี่น้องลูกค้าที่มาที่ร้านก็บ่แม่นลูกค้าที่แบบว่าคือเราไม่ได้จำกัดว่าใครจะเข้าร้านเราเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่า นิกดิโชคดีอย่างหนึ่งว่าลูกค้าที่เขามาที่ร้านมีแต่ลูกค้าที่แบบว่ามีงานระดับดีๆพี่น้องนิกสามารถเว้าได้เลยว่า ลูกค้าที่มาร้านนิก เป็นระดับที่แบบว่า จากบ่แม่นบ้านเฮาเกินหยังกะคะอะหยังก็ low middle up ของนิกจะมี middle up พวก อ่าบอกผิดแล้วโอ้ยขอโทษเด้ออย่าดราม่าเด้อจะไม่ค่อยมีเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่า ถามว่าถ้ามีแล้วนิกรับไหมรับเบิดล่ะค่ะพี่น้องว่าแต่เพิ่นย่างเข้ามานั่น นิกบอกเพื่อนๆร่วมงานทุกครั้งทุกคนนะคะเวลานิกทำงาน นิกไม่ใช่เจ้านาย เจ้านายตัวจริงคือคนที่เดินเข้าประตูนิกจะบอกเพื่อนร่วมงานทุกคนเลยไม่ต้องมาเกรงกลัวนิกนะ คนเจ้านายตัวจริงคือคนที่เดินเข้าประตูร้านเรามานะคนนั้นคือเจ้านายเพราะว่าเขามาจ่ายเงินเฮาแม่พี่น้องคันเขาบ่เขามาจ่ายเงินนิกก็บ่มีเงินไปจ่ายเพื่อนๆร่วมงานแม่นบ่นิกก็จะพยายามบอกเขางี้ว่าอย่ามาอะไรกับพี่นะนู่นนู่นนู่นเจ้านายดูแลเขาดีๆเออเขาอยากได้อะไรยังไงก็ take care เขา นั่นแหละจ้ะก็ ทำให้เราหลงทางไปทำให้เราได้เจอคนดีๆมาให้ความช่วยเหลือมาให้ความเมตตามาให้เอียงก็อุ้มชูอุปถัมภ์แหมพี่น้อง ลูกค้านิกคนหนึ่งวันแรกที่นิกเปิดร้าน เข้ามา อ่าเขาเดินหลงเข้ามา จากนั้น น้องสาวเข้ามาจากนั้นแม่เขามา จากนั้นเพื่อนเขามาคนนี้นี่ก็ ขอบคุณเขาไว้ด้วยค่ะนะคะก็ thank you so much for you supporting me from the day one until I left Aberdeen นะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้มีโอกนิกกับเขาก็ ต่อต่อต่อมาคือวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเขาจะมาละใช้บริการที่ร้านนิกสามครั้งพี่น้อง จากที่เขาเข้าหาเราบ่อยๆมาร้านเราบ่อยๆมันก็จากความเป็นไม่สนิทเราก็สนิทเนาะ ก็เป็นได้ถือว่าเป็นเพื่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะแล้วเขาก็อยู่ในตำแหน่งการงานที่ดีที่สูงเขาก็พานิก ไปรู้จักคนนั้นคนนี้เขาก็ชวนนิก ออกไปสังคมนี่คือการหลงทางของนิกเนาะค่ะเนาะ แต่ไม่ได้หลงไปทางในที่ไม่ดีอ่านิกก็ได้มีโอกาสไปงานอย่างงานน่ะ มอบรางวัลนักกอล์ฟ ดีเด่น ของอ่าทุกปีที่สกอตแลนด์เนาะเขาก็จะมี งานมอบรางวัลนักกีฬากอล์ฟอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องสมาคมกอล์ฟ แห่งสกอตแลนด์อย่างซี่น่ะ อ่านิกก็ได้ไปถ้านิกไม่ได้หลงทางไปได้รู้จักผู้หญิงคนนี้ นิกก็คงจะไม่มีโอกาสได้ไปสัมผัส งานระดับประเทศอย่างนั้นแล้วได้ไปนั่งโต๊ะ เดียวกันกับผู้ที่ว่ามี อ่าเขาเอิ่นอีหยังก็ตำอ่า คนที่แบบว่าเป็นนักกอล์ฟมีชื่อเสียง มีชื่อดังๆของประเทศของเขานั่งร่วมโต๊ะกันกินข้าวปาร์ตี้เนาะค่ะเนาะก็มีอยู่ครั้งหนึ่งแค่นั้นแหละค่ะพี่น้องและสำสำหรับนิกนี่ก็ถือว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้ไปในแบบนั้นเนาะค่ะเนาะแล้วก็สองอ่าเวลาเขาไปกินข้าวแต่ปกติก็คือนิกว่านิกอยู่เรดดิ้งนี่น้อยมากที่จะได้ออกไปกินข้าวในร้านอาหารหรือว่าร้านไทยก็ยากพี่น้องให้บอกจริงๆแต่พอไปรู้จักเพื่ออ่าลูกค้าอ่าผู้หญิงคนนี้เขาก็จะบอกว่าเธอทำธุรกิจเขาแนะนำเรา เธอทำธุรกิจ เธอก็ต้องเอาตัวเธอเนี่ยออกไป ไปรู้จักคนนั้นคนนี้แล้วก็ introduce yourself you you must to go out you have to show your own way get them to know you not not them get to know you เขาก็บอกว่านิกเนี่ยต้องออกไป โชว์ตัวอ่าไม่เป็นโชว์ตัว ต้องออกไปให้คนรู้คนเห็นให้ต้องออกไปรู้จักคนให้เขารู้ว่าเราทำอะไร เราอยู่ตรงไหน อ่าเขาแนะนำนิกเนาะค่ะเนาะตอนแรกก็แกล้งหัวก็บ่อยากไปก็บ่อยากนั่นอย่างนี้ก็คือเราไม่มีความมั่นใจของเรา เขาก็มาไปกับฉันเขาก็พาไปไปสถานที่ที่แบบว่า อ่าอยู่อาบดีนมันก็จะมีเป็นฝั่งเนาะค่ะเนาะไม่อ่าฝั่งหนึ่งของทางเมืองอาบดีนก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าบอกว่าทางทางฝั่ง up the top of Union Street มา Queen Road นี่จะเป็นแบบว่าอาใช้คำว่าพวกมีระดับพวกมีเงินพวกสังคมเนาะค่ะ นี่ก็ไปพี่น้องก็ไปนำเพิ่นนั่นล่ะบ่ได้ไปเองเนาะก็ไปกินครับเป็นไอหยังก็ afternoon tea เดี๋ยวก็มีงานนั่นงานนี่พี่น้องก็ได้ไปหูจักผู้นั่นผู้นี่ ก็ได้ไปแต่ส่วนมากงานกอล์ฟตอนนั้นได้ไปบ่อยมากได้ไปอ่าช่วงนั้นมันจะมี Scottish อ่า Open อ่าอันเซนต์แอนดรูบ่ตอนนั้นก็มีนักกอล์ฟมาจากเมืองไทยเฮาบนเด้นี่ก็ได้เห็นเป็นพวกนักกอล์ฟก็นี่ก็บ่กล้าเอ่ยชื่อเนาะย่านมันผิดเนาะไม่รู้ว่ามันผิดหรือเปล่าเราเอ่ยชื่อเขาในนี้เห็นใกล้ๆจะจะจังสี่ก็เคยได้เห็นเหรอพี่น้องอ่านักกอล์ฟชื่อดังของเมืองไทยเรายังเคยให้ลูกกอล์ฟนิกมาเป็นที่ระลึกนะคะ แต่ว่าย้ายบ่อยพี่น้องจักลูกกอล์ฟลูกนั่นไปใส่เพิ่นก็ signature เพิ่นไว้เรียบร้อยเด้เนาะค่ะเนาะก็คือเป็นการหลงทางอีกพี่น้องนั่นก็ได้อ่าสนามกอล์ฟที่เซนต์แอนดรูนี่ก็ถือว่า ใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงเนาะค่ะเนาะก็ถึงกับว่าต้อง ใช้ในการเป็นเขามาตีกอล์ฟแข่งกันนั่นแหละพี่น้องถามว่านิกนี่ รู้เรื่องรู้เล่าคักแท้บ่กอล์ฟแกบนี่บ่พี่น้องยามเขาถามอีหยังก็ What your handicap บอกเขาว่าก็บ่รู้ดอกพี่น้องบัดที่นี่ก็ หลงไปอีกบัดที่นี่เขาก็ เขาก็แบบว่าวันหยุดหรือว่าอิหยังสิเขาก็ชวนเนาะยายนี่เราก็คนโสดนำน่ะจ้าเราก็ ชวนนิกไป คันแม่นบ้านเฮาไปไดกอล์ฟบ่แม่นบ่ไปฝึกตีกอล์ฟแหม ก็ไปค่ะพี่น้อง เกิดมาเนาะออกจากอีเมียข่อยมาข่อยก็เคยดีดตั้งแต่ในบักขามลงหลุมบ่ <laughs> เล่นอีเก็บเปิดว่าไปแม่นบ่พี่น้องบัดที่นี่ กลับไปพุ่นแล้วบัดที่นี่ก็ลงไปหัดไดกอล์ฟซั่นตัว เพิ่นตีกอล์ฟเนาะคนสกอตส่วนมากเขาตีกอล์ฟเขาเล่นกอล์ฟกันนะคะบ้านเรา ที่เมืองไทยนี่จะคิดว่าคนตีกอล์ฟเป็นคนรวยคนมีตังค์เนาะค่ะเนาะส่วนมากเป็นบ่นี่คือความเข้าใจของนิกนะคะนิกไม่ได้ตีไม่ได้ตีแผ่ตีรวมเด้อขอโทษไว้ก่อน แต่ที่สกอตแลนด์อยู่อังกฤษนี่นิกบ่ค่อยรู้พี่น้องเรื่องนี้อ่ะให้เว้าแยกแยะเด้ แต่ว่าอยู่ทางสกอตนี่ คนจนคนรวยเขาตีกอล์ฟกันหมดค่ะมันเป็นการกีฬาที่แบบว่าฮิต ทุก ทุกกูทุกคนตีกอล์ฟตีกอล์ฟตีกอล์ฟพี่น้อง เนาะจ้ะ ก็ได้หลงไปค่ะช่วงนั้นก็กอล์ฟอ่าอ่าไปไปฮอด ฮัดสวิงพุ่นเด้ แล้วนิกก็ได้ไปแม้แต่ว่า อ่าเป็น member ของสนามกอล์ฟพุ่นนะพี่น้องบัดที่นี่มันหลงไปคักปานนั้นบ่อยู่ที่อาบดีนก็จะมี ดีไซน์ Golf Course นะคะเนาะก็มีโรยอาบดีนมีโอนเมลดรัมมีหยังก็ว่าไป แต่ว่าดีไซน์ Golf Course ตะกี้มัน popular พี่น้องคันว่าเป็น member อยู่หันอู้แม่นบ่ อ่านิกก็บ่ได้อัน นั่นดอกแล้วคนที่หัดนิก ถือไม้กอล์ฟคนแรกคือคนที่เป็นครูฝึก ของนักกอล์ฟชื่อดัง อ่า นี่ก็คือการหลงการหลงเข้าไปของนิกอีกเหมือนกัน บักกำจังใดยืนจังใดแม่พี่น้องไปครั้งแรกอ่ะนะ อ่า ไปหูจักเข้าได้จังใด ก็ย้อน ผู้นี้ล่ะจ้ะย้อนลูกค้าผู้ยิ่งนิกผู้นี้ล่ะแต่ว่าอันนั้นมันเป็นช่วงใหม่ๆเนาะ พอโดนเขาโดนออกไปมาพี่น้องมาที่นี่ก็หูจักผู้นั้นผู้นี้ให้ยาเจ้าเฮ็ดอันนั้นข่อยเฮ็ดอันนี้อยู่หันอยู่นี่ เขาก็มาหาแบบที่นี่พี่น้องก็เลยเป็นแบบว่านิกไม่ว่าจะอยู่ เรดดิ้งกับอันอาบดีนพี่น้องชีวิตที่แตกต่างจากหน้ามือเป็นหลังมือเนาะค่ะเนาะเป็นจังซี่เลยจ้ะพี่น้องนั่นล่ะนิกก็เลยใส่คำว่า นางฟ้าตกสวรรค์หรือว่าชีวิตเมียฝรั่งที่หลงทางไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เออระเหยไปจากชีวิตที่โด่งลนก้นเหวไม่แทบจะไม่มีแม้แต่บ้านที่จะอยู่ให้ครอบครัวอยู่แล้วชีวิตเราไปพุ่งขึ้นไปจังสันได้จังใดนะนะพี่น้อง นิกก็เลยเอามาเว้าให้ฟังเนาะคลิปนี้เว้ามากะยาวอีกแล้วเอาไว้คลิปหน้าสิมาต่ออีกเนาะค่ะเนาะแล้วก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี อีกรอบเด้อค่ะที่เฮ็ดให้เป็นห่วงเป็นใยจังใดก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริงกริงกริงให้นิกนำในเด้อจ้ะผู้ใดผ่านไปผ่านมากะเศร้าทางเว้าเศร้าทางเว้านำนิกก่อนเศร้าทางนั่งฟังนิกเว้าก่อนเนาะค่ะเนาะก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็เว้านัวหัวม่วนเรียงทั่วๆไปของนิกนี่แหละเนาะก็จังมาฟังกันต่อเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะยินดีเด้อค่ะเด้อสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ โอ้ยเดี๋ยวข่อยลืมเว้าคริสต์มาสอยู่พี่เขาเจ้ากินหยังวะติพี่น้องเขาเจ้ากินไก่ย่วง กินไก่ยวง ไก่ยวง บ้านเฮาว่าพิษอีหยังก็พิษกระบูนพิษโรคพิษนั่นพิษนี่ อยู่นี่เป็นอาหารที่อ่ากินแล้วอีหยังก็โชคดีหรือว่าเป็นอาหารที่แบบว่า อ่ามีโชคมีลาภนั่นล่ะเนาะ <laughs> เติมซ้ำนี่แหละเอาไว้คลิปหน้าที่เว้าตืมใหม่ๆอันเว้าให้ฟังเบิดๆเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีอีกครั้งค่ะบ๊ายบายไปอีหลีแล้วล่ะบัดที่นี่ <laughs> บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย เอฟ ซี ทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ